ตัวเองได้ก็พยายามทำแต้มแล้วก็สามารถทำแต้มได้ น้องเทนนิสบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็รู้ตัวว่าโดนนำอยู่แต่ก็บอกตัวเองเสมอว่าเวลายังไม่หมดยังทำได้ก็เลยเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เตะได้ก็อยากบอกคุณพ่อ ของเธอด้วยนะครับว่าหนูทำได้แล้วอยากกลับไปกอดพ่อแล้วครับ
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวคงจะได้เจอกับคุณพ่อสิริชัยที่สองวันที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อไปด้วยนะครับพูดถึง
ครับครับ
น้องเทนนิสกับคุณพ่อเนี่ยก็ต้องบอกว่า สองคนมีความผูกพันกันยาวนานมากหลังจากที่คุณแม่ของน้องเทนนิสเสียตั้งแต่น้องเทนนิสอายุเจ็ดขวบใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เป็นคนที่พาน้องเทนนิสเรียกว่าไปตะเวนแข่งตลอดอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เป็นคนที่
ครับ อืม ครับ
ผลักดันให้น้องเทนนิสมาถึงจุดนี้ได้นะครับพูดมาถึงตรงนี้อยากจะให้
อืม
หลายๆท่านเนี่ยนะครับได้ รับรู้ถึงเรื่องราวซึ้งๆที่น้องเทนนิสได้พูดถึงความผูกพันของตัวเธอกับคุณพ่อสิริชัยนะครับที่เธอได้เคยโพสต์ลงใน Instagram ก็คือ ไอ จี ส่วนตัวของเธอนะครับโพสต์ไว้เมื่อสองปีก่อนนะครับ
ครับ
เธอโพสต์ว่าอย่างนี้ครับ
ครับผม
เมื่อสิบเอ็ดปีก่อนตอนหนูยังอยู่สุราษฎร์ตอนนั้นอายุสิบขวบพ่อขับรถพาหนูจากสุราษฎร์ขึ้นมาแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยที่กรุงเทพแต่เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำที่จังหวัดชุมพร เป็นคนอื่นคงกลับบ้านไปแล้วพ่อบาดเจ็บที่แขนข้อศอกและมีแผลเต็มไปหมดหนูก็เจ็บแผลถลอกที่ขาแต่พ่อบอกหนูว่ายังไงก็ตั้งใจมาแข่งแล้วต้องไปต่อพ่อซื้อตั๋วรถทัวร์ในคืนนั้นเพื่อให้หนูได้ไปชั่งน้ำหนักให้ทันขอบคุณความทุ่มเทของพ่อที่เป็นแบบอย่างสอนหนูให้ไม่ยอมแพ้พ่อไม่ได้แค่สอนหรือสั่งๆอย่างเดียวพ่อจะทำไปกับหนูด้วยหนูยังจำทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ได้อยู่เลยพ่อปลุกหนูตอนแปดโมงเช้าเพื่อไปวิ่งด้วยกันกับแดดที่แสนจะร้อนกับทางที่ยาวไกลในถนนชนบทและการ์ตูนตอนเช้าที่หนูไม่เคยได้ดูเลยตอนนั้นก็คิดนะ พ่อไม่มีเพื่อนวิ่งด้วยเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้รู้แล้วนะพ่อพ่ออยากให้หนูมีร่างกายแข็งแรง
ครับ
และเป็นนักกีฬาที่ดีขอบคุณพ่อมากค่ะโอ้โหนะ ก็เป็นเป็นเป็นข้อความที่มันชัดเจนในตัวว่าสองคนพ่อลูกเขามีความผูกพันแล้วก็ช่วยกันทำให้มาถึงวันนี้ได้นะครับ
ผูกพันกัน แบบนี้ต้องกลับไปแล้วชวนคุณพ่อวิ่งแล้วให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรง
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอก็จะได้กลับมาถึงเมืองไทยเราก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ
<laughs> ครับ ครับ เก้าโมงครึ่ง
ครับ
นะครับ
อ่ะคราวนี้มาดูผล